วันนี้คุณสามารถติดตามชมมิวสิกวิดีโอและความเคลื่อนไหวของทุกศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ที่คุณชอบอย่างจุใจก่อนใครได้ที่ช่องแฟนทีวี ทางกล่อง GMMZ เคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน GMM Channel เพื่อรับชมได้ทุกที่ทุกเวลาที่คุณต้องการได้ฟรี ผ่าน iTunes และ Google Play
ขอโทษนะคะคุณเปียกหมดเลยอ่ะ ขอโทษจริงๆนะคะ
น้องทำอะไรเนี่ยลูกค้าเปียกหมดเลย ไปเก็บของเดี๋ยวพี่ดูแลเองขอโทษลูกค้าด้วยนะคะ
ขอโทษจริงๆค่ะพี่
เมย์ เราไม่ค่อยสบายอะ ช่วยไปนวดแทนเราหน่อยนะ
จริงจังแค่ไหน จริงใจมากพอหรือเปล่าที่จะมาขอใช้คำว่าเรา กับผู้สาวดินดินคนนี้ แน่ใจแล้วหรือว่านี่คือหนึ่งเดียวที่มี ลองปรึกษาหัวใจอีกที พร้อมจะหยุดตรงนี้หรือยัง อย่าให้ความหวังถ้ายังไม่พอ อย่าหลอกให้รอถ้ามีหลายทางบอกกันบ้าง อย่าคบเพื่อรอวันที่ ถึงไม่ใช่เจ้าหญิง ในนิยาย ก็อยากจะเจอ เจ้าชายในชีวิตจริง คนที่แสนดีกับใจ คนที่รับเราได้ทุกสิ่ง ไม่ต้อง ยกให้เป็นเจ้าหญิงแค่เป็นตัวีจริง
น้องม นพี่เมย์กลับมาแล้วลูก
ขอบคุณค่ะคุณป้า
ในใจ ของเธอก็พอ เส้นทางเงาเงา เคยเจอแต่เงารักผ่านก่อความหวังในใจไม่นาน หยุดความฝันแค่การให้ รอ มันเจ็บรู้ไหม กับการคบคนที่ใช่ไม่พอ ก่อนจะบอกให้หวังให้รอ ลองนับคนในใจ อีกครั้ง อย่าให้ความหวังถ้ายังไม่พออย่าหลอกให้รอถ้ามีหลายทางบอกกันบ้าง อย่าคบเพื่อรอวันที่ ถึงไม่ใช่เจ้าหญิง ในนิยาย ก็อยากจะเจอ เจ้าชายในชีวิตจริง คนที่แสนดีกับใจ คนที่รับเราได้ทุกสิ่ง ไม่ต้องยกให้เป็นเจ้าหญิงแค่เป็นตัวจริง ในใจของเธอก็ พอ
ตกถังก็สายขนาดเนี้ย จับให้อยู่นะ
อ้าวเมย์มาพอดีเลย นั่งเลย ผมเห็นคุณเหนื่อยมามากแล้วนะ ถึงเวลาที่ผมทำให้คุณบ้าง คุณจะได้สบายไง มา กลุ่มแบบนี้นะ
ไม่รู้อะดูหนังได้นะ กลับกันแล้วเหรอ ต้องมีการเอาตัวเข้าแลกกันบ้างแหละ
คุณออกไปเถอะ เราต่างกันเกินไป ฉันบอกให้ออกไปไงเรา ออกไปเลย ไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตฉันอีก
ถึงไม่ใช่เจ้าหญิง ในนิยาย ก็อยากจะเจอ
ผมไปแล้วนะ
เจ้าชายในชีวิตจริง คนที่แสนดีกับใจ คนที่รับเราได้ทุกสิ่ง ไม่ต้องยกให้เป็นเจ้าหญิงแค่เป็นตัวจริง
พี่เขาไม่กลับมา
ถึงไม่ใช่เจ้าหญิง ในนิยาย ก็อยากจะเจอ เจ้าชายในชีวิตจริง คนที่แสนดีกับใจ คนที่รับเราได้ทุกสิ่ง ไม่ต้องยกให้เป็นเจ้าหญิงแค่เป็นตัวจริง
แต่งงานกับผมนะ
ในใจของเธอก็พอ ถึงแม้ไม่ใช่ ก็อยากให้เธอเป็นเจ้าชายของชีวิต จริง เจอเจ้าชายในชีวิตจริง
พี่ต่าย พี่ต่ายคะ
ฟ้า จะมาทำไมไม่โทรบอกพี่
เออคือว่าฟ้ามาหางานทำนะคะ พี่พอจะมีงานให้ฟ้าทำไหมคะ
อ๋อแล้วงานที่กรุงเทพหนูอ่ะ
คือว่าฟ้าลาออกมาแล้วอะค่ะ
ลาออกไปแล้ว หนูมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
โห นี่แฟนคุณภูมิเหรอเนี่ย สวยอ่ะ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ยว่าคุณภูมิเขามีแฟนแล้วอ่ะ
อ่ะฟ้ากินข้าวก่อนแล้ว
ขอบคุณค่ะพี่ต่าย คือ พี่ภูมิเขาปิดบังฟ้าค่ะ ฟ้าเพิ่งรู้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว
งั้นก็อยู่ที่นี่ด้วยกันไปก่อน มีอะไรก็ช่วยกันทำ แต่งานที่นี่จะหนักหน่อยนะ ฟ้าจะไหวไหม
ฟ้าทำได้
ฟ้า เรากลับมารักกันเหมือนเดิมนะ กลับมาหาพี่นะฟ้า พี่อยากให้ฟ้ารู้ว่า พี่รักฟ้ามากๆนะฟ้า กลับมาหาพี่เถอะนะ
อ้ายวิดีโอคอลมาอ่อนมางอมาวอนให้กลับ ไปเป็นคือเก่าสิได้บอกครับ คำเว้าคำขอจริงจัง อยากใจอ่อนเด้แต่คิดขึ้นมาน้ำตาก็พังย้อนมองเคยอยู่มันเอามันอัง จึงตัดใจยอมเดินจากมา
ฟ้า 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 ฟ้า
น้ำตาเบรกหักให้จอดความคิดทอดบอกให้คืนไปหาความรู้สึกเถียงกันไป
พี่ขอโทษ พี่ขอโทษที่พี่ปิดบังอ่ะ
เราเลิกกันเถอะ
มา กะจักสิว่า
แต่เรายังรักกันได้เหมือนเดิมนะ
แบบไหนอะ
สิเฮ็ดจังใด
ในเมื่อพี่ก็มีแฟนอยู่แล้วอะ
จะให้ฟ้าอยู่ในฐานะอะไร
ฟ้า เราจะดูแลความรักของเรา มันจะเป็นความรักอีกแบบหนึ่งนะฟ้า พี่สัญญานะ ว่าพี่จะทำหน้าที่นี้ดีที่สุด
กลับ ไปก็เป็นสำรองเป็นเจ้าของตัวจริงบ่ได้ กับผู้มาก่อนเพิ่นยังบ่ไปใส่ยังฮักอายหลาย ละอายก็แค่เพิ่นคัก กลับ ไปก็คงเหมือนเดิมอาหารเสริมแค่ยามเหงามากๆก็ยังคือทอดก็ยังห่วงยังหักแต่ก็บ่อยาก เดินย้อนไปเจ็บอยู่หม้องเก่า ปิดวิดีโอคอลเสียงอายมาง้อยังจำยังติด ทุกภาพที่เคยเคียงไกลชีวิต ยังติดยังหลงหอยเงา คืออยากใจแท้สิกลับก็กลัวสิลืมกังเอา ว่าสิบล็อกไลน์อายออกจากคราวเบิ่งใจเจ้าของคักคักก่อนนะ น้ำตาเบรกคักให้จอดความคิดทอดบอกให้ขึ้นไปหา ความรู้สึกเถียงกันไปมา ก็จักสิว่า สิเฮ็ดจังใด
ภูมิคะแพรซื้อขนมมาฝากค่ะ
กลับ ไปก็เป็น